สวัสดีค่ะ มาดูราคาทองคำกันต่อนะคะ วันนี้วันที่ ห้า กันยายนนะคะ Time Frame Daily เลยนะวันนี้ แล้วก็ Channel ราคา Daily นะคะ อยู่ระหว่าง สองห้าสองแปดจุดแปดแปด กับ สองสี่เก้าสามจุดห้าแปด วันนี้แท่งราคาปีนขึ้นมาเหนือ สองสี่เก้าสามจุดห้าแปด แล้วก็เกินครึ่ง channel ด้วยทุกคน อันนี้เธอแบบไม่หลุดจริงใช่ไหม เพราะว่าทิ้งไส้สองแท่งยาว แต่จริงคือเขาลงไปแตะกรอบล่าง เอ้ยไม่ใช่ กรอบบนของ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วเขาก็เด้งขึ้นนั่นเองนะ ประมาณนี้นะ ทีเนี้ยแรงซื้อแรงขายเนี่ย วันนี้ก็ดูค่อนข้างตั้งเขามาค่อนข้างเยอะเลยนะ ที่ Daily นะ ด้วยสาเหตุอะไรทำไมแบบว่าเฮ้ย ทุบลงไปแล้วไม่รอดใช่ไหม เด้งขึ้นมาใหม่ ก็เมื่อวานนะครับตัวเลขเศรษฐกิจนะคะของสหรัฐอเมริกานะคะ ก็คือ ตัวอะไร job opening ใช่ไหมที่รายงานตัวเลขเกี่ยวกับแรงงานนะคะ ก็คือออกมาเหมือนกับว่าการจ้างงานมันน้อยอะอะไรเงี้ยตำแหน่งงานมันน้อยอะไรเงี้ย เพราะว่าตัวนี้มันจะออกมาก่อน non farm payroll เนาะวันศุกร์นี้จะมาด้วยนะ แต่อันเนี้ยมันออกมาก่อนว่า ตัวเลขจ้างงานมันแย่น่ะ เพราะฉะนั้นความกลัวเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยจะกลับมาอีกแล้วประมาณนี้นั่นเองนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นรอ confirm วันศุกร์ด้วยนะว่าถ้าตัวเลข non farm payroll ออกมาน้อยจริงๆเนี่ย โอ้โห กลัวเศรษฐกิจถดถอยนะ ประมาณนี้ แล้วทองคำก็อาจจะแบบ ทำ all time high ใหม่ก็ได้อะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าวันนี้อย่าเพิ่งคิดไปถึงขั้นนั้น เดี๋ยวดูทางเทคนิคของเราก่อน โอเค เห็นแล้วว่าราคาขึ้นมาเกินกลาง channel แล้วเนาะ channel นี้กว้างแค่ไหน สามพัน กว่า โอเค มาดูสี่ชั่วโมงสิ สี่ชั่วโมงนะคะทุกคน channel ของเขาก่อนหน้านี้อยู่ระหว่าง สองพันห้าร้อย กับ สองสี่เจ็ดหนึ่งจุดเจ็ดหก นะคะ ก็เมื่อวานลงมา test ซ้ำครั้งที่สองที่ แอล เอ็ม เอ สองร้อย แล้วก็เด้งขึ้นแรงนะ เมื่อวานเราลุ้นจุดวัดใจของเราตรงนี้คือ สองสี่เก้าสาม ว่าขึ้นมาแล้วจะตีกลับหรือว่าขึ้นมาแล้วจะ ปีน ถ้าปีนขึ้นไปเนี่ย โอ้โห ขาขึ้นมาได้เปรียบ แต่ถ้ายังไม่ผ่าน เก้าสาม นี่คือฝั่งขาลงยังได้เปรียบ ก็เห็นแล้วนะว่าใครได้เปรียบนะตอนนี้นะ แต่ณปัจจุบันคือเป็นยังไง ปัจจุบันคือ แท่งก่อนอันนี้เขาพยายามปีนขึ้นมาเหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อีกรอบใช่ไหม ก็คือเทสแล้วขึ้น เทสแล้วเตะโด่งขึ้นไปไกลอะ พุ่งขึ้นมาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองนะ หลังจากที่เมื่อวานข่าวก็กระชากขึ้นมาระดับหนึ่ง มาติดที่ สองพันห้าร้อย ใช่ไหมวันนี้ก็เป่าขึ้นไปต่อนะครับ แต่สิ่งที่เราจะบอกให้ระมัดระวังก็คือแท่งก่อนหน้ามันทะลุ resistance สำคัญบริเวณ สองพันห้าร้อย นะคะ ก็ตีเอาว่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของเราอยู่ช่วงราคา สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ด ประมาณเนี้ย อืม แต่ว่าแท่งถัดมาเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะว่ามันจะย่อก่อนหรือเปล่าประมาณนี้ ถ้าย่อก่อนนะครับ support ที่อยู่ใกล้สุดตอนนี้ก็ต้องเป็นตรงนี้เนาะ สองพันห้าร้อยจุดหนึ่งแปด นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จุดวัดใจอยู่ตรงอยู่ตรงนี้นี่แหละ สองพันห้าร้อย นี่แหละ ว่าถ้าถอยลงมาแล้วเนี่ยจะเด้งกลับขึ้นไปไหมมีแรงส่งใหม่ไหมหรือว่าถอยกลับลงมาแล้วแล้วหลุดลงไปข้างล่างนั่นเองนะคะ ถ้าถอยกลับลงมาแล้วมีแรงเด้งส่งต่อ resistance ใกล้สุดอยู่ตรงไหน อืม เดี๋ยวเช็คใน time frame ย่อยกว่านี้สิ เมื่อกี้ทะลุ resistance นี้ขึ้นไปแล้ว resistance ย่อยเราอยู่ตรงนี้ค่ะ สองพันห้าร้อยเจ็ด ใช่ไหม แล้วถัดมาก็กำลังขึ้นมาบริเวณนี้ นี่ สองพันห้าร้อยสิบแปด สิบห้าถึงสิบแปด ก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นแนวต้านเก่านะครับ แต่ว่าทีนี้พอมาถึงตรงนี้แล้ว เฮ้ย ทำท่าแบบจะถอยจะถอย เพราะฉะนั้นดูทรงที่สี่ชั่วโมงนี่แหละ แท่งถัดมาระวังมันถอยก่อนนั่นเองเนาะ ถ้าถอยก่อนบอกแล้วนะ support ใกล้สุดอยู่ตรงไหน ตรงไหนครับ ตรงนี้ครับ support ใกล้สุด สองพันห้าร้อยเจ็ด ก่อน แล้วค่อยมาเป็น สองพันห้าร้อย โอเค ถ้าลงมาเด้งเชือกตรง สองพันห้าร้อย resistance ใกล้สุดก็เป็นตรงนี้แหละ สองพันห้าร้อยเจ็ด แล้วถัดมานะคะ ค่อยเป็นตรงนี้นะคะ ตรงนี้ สองห้าสองหก แล้วก็ สองห้าสองแปด ซึ่งวันนี้นะคะสุดระยะสวิงรายวันของเราด้านบนนั้นสุดอยู่ที่ สองห้าสองแปดจุดแปดแปด นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นกรอบบนของ Time Frame Daily แต่ว่าถ้าขึ้นมากกว่าสุดระยะสวิงรายวันก็ไปนู่นเลยนะคะ all time high ของเรานะคะที่ สองห้าสามหนึ่งจุดห้าสอง นะ วันนี้สุดระยะสวิงมันสุดแค่นี้นะทุกคน ถ้ามันไปเก่งจริงๆก็วัดกันทีละเลเวลเลยนะ สองห้าสามหนึ่ง แล้วไปไหน สองห้าสี่ห้า นะ เมื่อก่อนมันเคยวัดให้แถวนั้น <laughs> เล็งไว้ก่อนแถวนั้นก่อนนะคะ โอเค แล้วทีนี้ถ้าหลุดลงข้างล่างล่ะ ตรงนี้ใช่ไหมเป็นจุดวัดใจเราวันนี้ สองพันห้า หลุดข้างล่างนะคะ เลเวลถัดมาของ support สำคัญคือตรงนี้นะคะ สองสี่เก้าสาม ที่เดิมนะครับ แล้วถัดลงมาอีก ในกรณีที่แบบว่า เอ้ย มันหลุด สองสี่เก้าสาม เพราะโซนนี้เป็นโซนแบบนัยยะสำคัญใช่ไหม ถัดลงมาอีกคือ support สำคัญอยู่ตรงไหน ตรงนี้นะครับ สองสี่แปดสี่ นะคะ และถัดลงมาอีกคือ สองสี่เจ็ดหนึ่ง วันนี้สุดระยะสวิงข้างล่างไกลมาก ก่อนก่อนถึง สองสี่เจ็ดหนึ่ง คือ สองสี่ห้าศูนย์ สุดระยะสวิงข้างล่างนะคะ สองสี่สี่สามจุดสามสี่ เพราะวันนี้มันเข้าใกล้สุดระยะสวิงข้างบนแล้วนะคะ แต่ว่าแท่งถัดมามันเริ่มชะลอตัวนี้ก็ต้องระวังจุดนี้ก่อน จุด สองพันห้าร้อย ก่อนว่าจะถอยลงมาแล้วเด้งขึ้นใหม่หรือถอยลงมาแล้วหลุดเลยนะครับ โอเค แล้วอย่าลืมนะ เย็นนี้ก็มีข่าวตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ ช่วงทุ่มครึ่งนะคะ น่าจะเป็นตัวเลขอะไร unemployment claim ปะ มันก็คล้ายๆกับตัวเลขแรงงานอีกตัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้ามันออกมาแย่อีกทีเนี่ย ก็อาจจะทำ all time high ใหม่ก็ได้นะ ทองคำเนี่ยนะ โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ดูลักษณะทางเทคนิคตามที่บอก แล้วก็อย่าลืมช่วงที่มันชนข่าวด้วยเนาะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วจ้า บ๊ายบาย